สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน MP5 ครับ เกมแรกยังซื้อไม่ได้ครับทุกคน เราต้องไปดูเกมที่2กันครับ มีตัวด้านหน้า มาแล้วมาแล้ว เข้าหัวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
First blood.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โห ไม่น่าเลยผม เพื่อนระวังเพื่อน สวยเพื่อน เหลือตัวเดียวแล้วเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน
Double kill. Double kill.
สวย
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ตอนนี้ผมก็ซื้อปืนได้แล้วครับ เดี๋ยวมารีวิวกันครับ
ขอของหน่อย
นี่ก็คือสกินปืน นัทแครกเกอร์ บวกอัตราการยิง2 แล้วก็แม่นยำ1 จบการรีวิวเท่านี้ครับ ถือว่าเป็นสกินที่สวยมากเลยครับ มีดาวออกมาสีทองทองเนี่ยครับ ปืนครับ MP5 นัทแครกเกอร์ครับ มีตัวด้านหน้า ตัวระเบิดน้ำแข็งไป2คน โอ้โห ใจเย็นเพื่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ดาวหนึ่ง
First blood.
ดาวหนึ่ง
ขอบคุณนะ
Double kill.
โอ้ย สวยเพื่อน
ขอบคุณนะ
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ผมคิดว่าเป็น MP5 ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าบวกอัตราการยิง2ตอนนี้สกอร์2-0แล้วครับ เซตระเบิดไป ถู2ตัวเพื่อน ตัวระเบิด2คนเมื่อกี้ ไม่อยู่ ไปไหนแล้วอะ ดาวหนึ่ง
First blood.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง มีตัวด้านหน้า
กิลคูลดาวอยู่
ขอปัญญาก่อนเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ขอปัญญาก่อน
Double kill. Triple kill.
สวย สวยเพื่อนสวย 3-0แล้ว 3-0แล้วเพื่อน 3-0แล้ว
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ของอยู่นี่
อัพ1อัพ2
ขอของหน่อย
ผมอัพได้ ผมอัพได้เตรียมเลเวล2 ครับ
ขอบคุณนะ
MP5 เงินไม่พอ เซตระเบิด ผมคิดว่าต้องมีคน อยู่ สวย โดนไป2คนเมื่อกี้ โอ้ยคน ดาวหนึ่ง
First blood.
ดาวหนึ่ง
Double kill.
ดาวหนึ่ง หมดตี้ หมดตี้อะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ